สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยสวยๆนะคะ เหมือนคุณพี่นิตยาค่ะ อยู่อำเภอมายอค่ะ จังหวัดปัตตานีนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะนำไปตัดผ้าถุงได้เลยเนาะผ้าขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่สองหลานะคะ ตัดกระโปรงได้ ตัดผ้าถุงได้ หรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดกางเกงก็สวยค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้ว คุณลูกค้าค่ะความยาวชุดอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว ความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว คุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเรามีให้เลือกเพิ่มเติมนะคุณลูกค้าค่ะ นอกจากสีส้มอิฐสวยๆแล้ววันนี้เรายังมีผ้าไทยสวยๆคุณลูกค้าขารุ่นนี้ค่ะนะคะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้สีฟ้าผืนนี้สีฟ้าสวยคลาสสิกมากๆสีฟ้าราชินีสีฟ้าสวยๆซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสองหลาห้าร้อยเก้าสิบบาท แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น วันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งซื้อนำไปตัดเป็นชุดเดรสยาว หรือว่าอยากตัดเป็นชุดคุณลูกค้าขาอยากตัดเป็นชุดอย่างเช่นตัดเสื้อกับกระโปรงแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้ารุ่นนี้นำไปตัดเย็บได้เลย สี่หลาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สี่หลาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่มส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชม เดี๋ยวนุ่มส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ วันนี้เราก็มีถุงผ้าบิดช็อปแถมไปให้คุณพี่นิตยาด้วยนะจ๊ะพี่ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณพี่นิตยาบอกว่ารับสองหลานะคะ จะนำไปตัดเป็นผ้าถุงได้เลยจ้ะพี่ขนาดหน้าผ้านะคะหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอในวันนี้คุณลูกค้าคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ เนื้อผ้านุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตัดเย็บได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นผ้าถุงนำไปตัดเป็นกระโปรง หรือว่าจะตัดกางเกงก็สวยนะอาผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นก็วางแพทเทิร์นแล้วก็ตัดเย็บนะคะ สวยสวยเนื้อนิ่มมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณลูกค้าขารายละเอียดเนาะรายละเอียดของผ้ารุ่นนี้คือนะคะ ผ้ารุ่นนี้เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสี่ตะกอ เป็นลายดอกแก้วเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วลวดลายนะคะที่เป็นลายไทยแบบนี้เกิดจากการกัดลายไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะ เกิดจากการกัดลายคุณลูกค้าขาผ้ากัดลายก็จะมีความคงทน มีการใช้งานนะคะที่นะคะอายุการใช้งานมากกว่าผ้าพิมพ์ลายคุณลูกค้าคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นเนื้อผ้าเป็นอะไรที่นุ่มเด้งมากๆนะคะคุณลูกค้าสามารถซักเครื่องได้เลยนะซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนำไปตัดเย็บนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆด้วยนะคะคุณลูกค้าออกแบบดีไซน์ได้เลยจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองหรือว่าจะให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดคุณลูกค้าบอกว่าถ้าเลือกผ้าใช่ไหมเลือกผ้าอย่างเช่นสีฟ้าแล้วแบบว่าอยากตัดเป็นชุดแบบว่าเดรสยาวสวยๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ราคานะคะชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทราคาชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแต่ถ้าตัดเป็นชุดเดรสสั้นเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งคุณลูกค้านะคะชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะวันนี้นะคะเตรียมจัดส่งนะคะผ้าสวยๆนะคะไปให้คุณพี่นิตยาก่อนขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยวชอบถูกใจคุณลูกค้าจ๋าเรามีอีกหนึ่งเฉดสีวันนี้ค่ะกับงานผ้าไทยนะคะกัดลายนะคุณลูกค้าค่ะงานผ้าไทยกัดลายสวยๆนะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะถ้าชอบความนุ่มความผิวนุ่มแนะนำเลยคุณพี่จ๋าเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆคุณลูกค้าจ๋าสั่งซื้อสองหลาราคาจัดโปรโมชั่นห้าร้อยเก้าสิบ บาทและที่สำคัญมากไปกว่านั้นถ้าสั่งซื้อสี่หลาวันนี้ลดพิเศษสุดๆนะคะคุณลูกค้าค่ะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลยเนาะรับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้สวยไหมสวยมากเลยนะคะคุณลูกค้านะสีฟ้าค่ะสีฟ้าราชินีสวยๆแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดเย็บได้เลยเนาะเห็นไหมไปตัดเป็นชุดก็สวยนะเนี่ยไปตัดเป็นชุดก็สวยนะคะเนื้อผ้านุ่มผิวค่ะเนื้อผ้านุ่มผิวระมุนมากๆสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยทางร้านของเรานะคะจัดจำหน่ายขายผ้าแล้วก็รับตัดด้วยคุณลูกค้าอยากตัดเป็นชุดไทยนะคะคุณลูกค้าอยากตัดชุดเดรสอยากตัดชุดอะไรใดๆคุณลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยเนาะสวยใช่ไหม สวยค่ะเนื้อผ้านุ่มด้วยนุ่มอ่ะชอบนะคะเวลาสัมผัสครั้งแรกนะคะเนื้อผ้าต้องนุ่มก่อนอันดับแรกโอเคนะจากนั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านำไปอัดผ้ากาวอัดผ้ากาวแล้วผ้าไม่หดไม่ย่นไม่ย้วยถือว่าทอได้แบบว่าแน่นแล้วก็มีคุณภาพมากๆด้วยนะคะออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบคุณลูกค้าจะตัดเป็นรูปแบบไหนเลือกตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยสวยสวยมากนะคะเนื้อผ้านุ่มๆแบบนี้นะคะมีที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีฟ้าผืนนี้สีฟ้านะคะกัดลายสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขาสวยเนาะเนื้อผ้านุ่มๆแบบนี้นะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าจะรับเป็นสีฟ้าหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับเป็นสีส้มอิฐสวยๆนะคะ เหมือนที่คุณพี่นิตยาเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลย ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะ อยากสั่งตัดคุณลูกค้าค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ได้ค่ะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะ ทราบรายละเอียดของตนเอง อย่างเช่น นุ่มหลอ นุ่มใส่รอบอก สามสิบหก ค่ะ เอว สามสิบ สะโพก สี่สิบ ค่ะ ถ้าเป็นชุดมินิเดรส นุ่มจะใส่อยู่ที่ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว เพราะว่าเป็นความยาวสุดผ้าเนาะ แต่ถ้าเป็นชุดเดรสยาวแบบนี้คุณลูกค้าคะตัดเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบห้า นิ้วนะ แต่ถ้าคุณลูกค้าแบบว่าชอบแบบยาวๆเนาะ คุณลูกค้าสั่งตัดได้เลยค่ะนะคะ ความยาวชุดอยู่ที่ ห้าสิบ นิ้วได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด กับงานผ้าไทยสวยๆในวันนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย มีแต่ผ้าไทยสวยๆให้ดูให้ชมใช่ไหมคะ อยากดูอยากช็อปนะคะ ผ้าไทยนะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเพิ่มเติม สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่มส่งรูปให้เลือก เดี๋ยวนุ่มส่งรูปให้ดูค่ะว่ามีผ้าไทยรูปแบบไหนให้พี่ๆได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมกันอีกบ้าง ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าจำได้ใช่ไหมหรือว่านะคะเข้าดูเข้าชมรีวิวแล้วจดไว้เรียบร้อยแล้วนะว่าอยากได้ผ้ารุ่นไหนแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้บอกว่าผ้าผืนนี้ยังมีอยู่ไหมแบบนี้ค่ะ ถามก่อนได้นะคุณลูกค้าคะแต่ถ้าจะให้แบบว่าตรงปกตรงใจเลย ถ้าคุณลูกค้ามีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยวันนี้ค่ะ ผ้าไทยรูปแบบใหม่ ผ้าไทยกัดลายสวยๆ มีสีส้มอิฐแล้วก็มีสีฟ้าให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อป รับ สอง หลาวันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าสั่งซื้อ สี่ หลาวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าค่ะรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบพระคุณมากๆจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ จัดส่งนะคะ ผ้าไทยผ้าทอสวยๆคุณลูกค้าขาให้กับคุณพี่เสวตนะคะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอคุณลูกค้าขาพื้นตรงนี้นะคะ จะเป็นงานผ้าไทยทอเครื่องคุณลูกค้าขาแล้วก็ลวดลายไทยสวยๆแบบนี้นะคะ เกิดจากการกัดลายค่ะ คุณลูกค้าขาไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะ เป็นการกัดลายคุณลูกค้าขาทำให้ผ้านะคะ มีความสวยแล้วก็ดูดีมีมิติมากๆด้วยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดผ้าถุงได้เลย เพราะว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ผ้าไปตัดผ้าถุงเนาะในช่วงเทศกาลวันแม่ปีนี้คุณลูกค้าขากับเฉดสีฟ้า กับเฉดสีฟ้าผ้าไทยรูปแบบใหม่ล่าสุดคุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่มๆเด้งๆแบบนี้ค่ะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะสองหลาค่ะสองหลาแบบนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทสองหลาแบบนี้ห้า ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเป็นกระโปรงก็ได้ หรือว่าจะไปนำไปตัดเป็นกางเกงก็สวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสองหลาห้าร้อยเก้าสิบ บาท สองหลาห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะตัดนะคะไปในรูปแบบของชุดมินิเดรสแล้ววางผ้าแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะไม่ได้แบบว่าไปแต่งลายอะไรเยอะแยะเพิ่มเติมเนาะคุณลูกค้าคะแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น ตัดเป็นแขนสั้นความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วแบบนี้คุณลูกค้าจ๋ารอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้ว ผ้าหนึ่งผืนสามารถนำไปตัดได้นะ เพราะว่านะคะชุดที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนก็ใช้ผ้าแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาแล้วก็รายละเอียดตามที่นุ่มแจ้งไปให้ตรงนี้เลย ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะสั่งซื้อผ้าแล้วนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าถ้าให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยชอบแบบแพทเทิร์นที่นุ่มใส่ชอบชุดเดรสที่นุ่มสวมใส่บอกได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวทางร้านนะคะตัดให้ขอบพระคุณมากๆเลยงานสั่งตัดมีโอนมัดจำค่ะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำนะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณนะมัดจำเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทค่ะถ้าสั่งตัดเป็นชุดใช่ไหมสั่งตัดทั้งชุดเลยใช่ไหมคะสั่งตัดทั้งชุดก็เป็นเสื้อกับผ้าถุงใช่ไหมราคาชุดละ สองพันห้าร้อย บาทวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษคุณลูกค้าคะถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้เนาะถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้ขอบอกก่อนว่าราคาชุดละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะแต่วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะเสื้อพร้อมผ้าถุง สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะถ้าชอบสนใจติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบหกสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าคะราคานี้ราคาเดียวเลยค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะอยากตัดเป็นชุดเดทอยากตัดเป็นชุดเดทนะคุณลูกค้าคะชุดเดทยาวสวยๆเนาะแล้วก็อยากแต่งลายผ้าด้วยนะได้เลยนะคะถ้าเป็นผ้านะคะที่เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอแบบนี้คุณลูกค้าคะสวยคลาสสิกแบบนี้นะคะก็ราคาชุดละ สองพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันค่ะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยหรือว่าถ้าเลือกผ้ารุ่นนี้แล้วสั่งตัดเป็นชุดเดทราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาสวยเนาะเห็นไหมเราสามารถนะคะเลือกวางลายผ้าได้ตามใจชอบคุณลูกค้าจะวางลายผ้ารูปแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆวันนี้จัดส่งนะคะไปที่จังหวัดอุดรธานีค่ะจะส่งไปที่จังหวัดอุดรธานีคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าขาต้อนรับเทศกาลวันแม่ปีนี้นะคะด้วยการเลือกใช้นะคะสวมใส่นะคะผ้าไทยสวยๆวันนี้ค่ะกับเฉดสีฟ้าสีฟ้าราชินีสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสีฟ้าลายนี้ลายโคมไฟนะคะลายใหญ่สีฟ้าลายใหญ่เพราะว่านุ่มมีอีกสีฟ้าหนึ่งที่เป็นสีฟ้าลายเล็กนะนุ่มมีอีกสีฟ้าหนึ่งที่เป็นสีฟ้าลายเล็กเดี๋ยวนุ่มนะคะนำมาให้ดูให้ชมเพิ่มเติมด้วยขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้าจะชอบลายเล็กหรือว่าลายใหญ่คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยรวมไปถึงนะคะวันนี้ค่ะสั่งซื้อสองหลาห้า ร้อยเก้าสิบ บาท กดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าจ๋ารับไปเลยค่ะถุงผ้าปิดช็อปใบใหญ่ๆแบบนี้พรีเมียมมากๆแถมให้ฟรีทันทีหนึ่งใบด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะเห็นไหมใบใหญ่ค่ะสวยงามนะคะใบใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆด้วยนะคะคุณลูกค้านะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสีฟ้าอีกหนึ่งเฉดเนาะสีฟ้าอีกหนึ่งเฉดนะคะวันนี้มาใหม่ล่าสุดค่ะคุณพี่จ๋ามาใหม่ล่าสุดเลยนะมีหลากหลายเฉดสีมากนะคะถ้าเป็นผ้าไทยกัดลายสวยๆวันนี้นะคะมีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายเลยคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะสีฟ้าผืนนี้สีฟ้าราชินีเช่นเดียวกันสีฟ้าราชินีเช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาแต่เป็นลายเล็กนะคะคุณลูกค้าขาผ้าไทยกัดลายลายเล็กค่ะคุณลูกค้าขาผ้าไทยกัดลายลายเล็กผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้สีฟ้านะคะเรามีให้เลือกอยู่สองลายจะมีลายใหญ่ลายโคมไฟแบบนี้รวมไปถึงนะคะสุดคลาสสิกผืนนี้คุณลูกค้าขาลายเล็กสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟต้อนรับเทศกาลวันแม่กับงานผ้าไทยสีฟ้าคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอลายไทยกัดลายสวยๆแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยอยากตัดชุด อยากตัดผ้าถุงอยากตัดกระโปรงอยากตัดเสื้อติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดหรือว่าคุณลูกค้าจะให้ทางร้านของเราตัดให้แต่เป็นเสื้อพร้อมผ้าถุง แต่เป็นเสื้อพร้อมผ้าถุงได้เลยหรือว่าอยากตัดเป็นชุดเดทคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะคุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งตัดชุดเนาะเมื่อวานนะคะขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้านะคุณพี่นะคะคุณพี่พรพิสมัยเนาะคุณลูกค้าอยู่อำเภอศรีราชาค่ะจังหวัดชลบุรีนะคะก็สั่งตัดชุดไทยเข้ามาอีกหนึ่งชุดคุณลูกค้าคะเลือกใช้นะคะเป็นผ้ารุ่นนี้แหละค่ะเลือกใช้นะคะเป็นผ้ารุ่นนี้แหละค่ะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้ตัดเป็นเสื้อกับผ้าถุงกับเป็นเสื้อตัดเป็นเสื้อกับผ้าถุงเนาะแต่รูปแบบนะคะของ pattern ของเสื้อของคุณลูกค้าก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะก็ว่าถ้าปกตินะ สองพันห้าร้อย บาทแต่วันนี้คุณลูกค้านะคะบอกว่ามีแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมอีกหน่อยช่างก็เลยขอบวกเพิ่มนะคะก็จะเป็นชุดละ สองพันแปดร้อย บาทได้เลยคุณลูกค้าจ๋าเราสามารถตัดให้คุณลูกค้าได้ขอให้คุณลูกค้านะคะส่งรูปนะคะส่งรูปที่คุณลูกค้าน่ะแบบแบบเสื้อหรือว่าแบบชุดอะไรเงี้ยคุณลูกค้าส่งมานะเดี๋ยวทางร้านดูให้นะคะถ้านะคะแบบว่ามันยากหรือว่ามีรายละเอียด detail อะไรเพิ่มเติมทางร้านก็จะแจ้งให้กับคุณลูกค้าทราบเพราะว่าช่างเขาคิดค่าตัดเพิ่มเติมนะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่ามันมี detail มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมตรงนี้เราก็จะแจ้งกับคุณลูกค้าก่อนถ้าคุณลูกค้าโอเคเราก็จะส่งให้ช่างของเราตัดเช่นเดียวกันได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวรอดูรอชมผลงานเลยนุ่มว่าตัดออกมาแล้วต้องสวยถูกใจแน่นอนเลยคุณลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะอยู่ในปั๊มปตทค่ะอยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชแวะมาดูแวะมาช็อปได้เลยมีผลิตภัณฑ์สินค้าให้เลือกให้ช็อปเยอะแยะมากมายที่ร้านของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อไม่ว่าจะเป็นแบบผ้าถุงนะคะชุดเดทอะไรเงี้ยคุณลูกค้าคะสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมก่อนได้มาเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยงานสั่งตัดรอไม่นานคุณลูกค้าคะงานสั่งตัดรอไม่นานค่ะ เจ็ดถึงสิบ วันได้ใส่เลย เจ็ดถึงสิบ วันได้ใส่แน่นอนคุณลูกค้าขานับจากวันที่คุณลูกค้านะคะ confirm นะคะรายละเอียดไซส์ต่างๆ รูปแบบชัดเจนแล้วนะคะ คุณลูกค้าโอนมัดจำนะคะ หรือว่าจ่ายเงินทั้งหมดอะไรเงี้ยคุณลูกค้านับจากวันนั้นได้เลยนะ แล้วก็วันถัดไปอย่างเช่นวันนี้วันอังคารก็คือเราคุยจบแล้ว คุณลูกค้าจะเริ่มดำเนินการก็จะเป็นวันพุธนะคะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็นับไปเลยค่ะ เจ็ดถึงสิบ วันแค่นั้นแหละค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านของเราดำเนินการให้เลยนะคะ ของเรานะคะจัดทำให้เลยคุณลูกค้าค่ะไม่ดองงานนะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะจัดทำให้ได้เลยยินดี ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านด้วย อยากมีชุดไทยสวยๆไม่ว่าจะเป็นชุดไทยจิตรลดา ชุดทรงไทยเรือนต้น คุณลูกค้ามีหรือยังถ้ายังไม่มีให้ทางร้านของเราดูแลให้ อยากให้อยากนำผ้ารุ่นไหนมาตัดบอกได้เลยคุณลูกค้าคะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้มีความหลากหลายมากๆชุดที่นุ่มสวมใส่อยู่เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนที่อยู่ในหุ่นของคุณลูกค้าเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงเห็นไหมมีงานผ้าฝ้ายทอมือนะคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะคุณลูกค้าคะมากมายหลากหลายรายการมากๆเลยนะคะเยอะแยะมากมายอยากให้เข้าไปดูเข้าไปชมนะรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รีวิวค่ะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าค่ะวันนี้นุ่งก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่เสวตค่ะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาเก็บเงินปลายทางห้าร้อยเก้าสิบบาทจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหาผ้าไทยสีฟ้าราชินีคุณลูกค้าขาสวยคลาสสิกมากๆเลยเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าขาแล้วลวดลายผ้าไทยตรงนี้นะคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยกัดลายคุณลูกค้าขางานผ้าไทยกัดลายสวยๆเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะเลือกนำมาตัดเป็นชุดมินิเดรสที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะตอนนี้มีอยู่สองเฉดสีค่ะจะมีสีส้มอิฐแล้วก็สีฟ้าราชินีค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสั่งซื้อไปตัดอะไรนะคะคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยอย่างเช่นคุณลูกค้าบอกว่าจะรับไปตัดผ้าถุงคุณลูกค้าจ๋าสองหลาค่ะใช้แค่สองหลาก็พอคุณลูกค้าขาสองหลาสามารถตัดผ้าถุงได้เลยคุณลูกค้านะคะรอบเอวสี่สิบห้านิ้วก็สามารถนำไปตัดเย็บได้นะคะเพราะว่าทางร้านของเรานะคะนอกจากจะจัดจำหน่ายขายผ้าแล้วที่ร้านของเราก็ยังรับตัดด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสองหลาราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนุ่มๆเด้งๆแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยแต่เป็นผ้าถุงเนาะหรือว่าจะนำไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยค่ะเนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รออยู่นะคะสีฟ้าราชินีเนาะสีฟ้าราชินีสวยๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยกัดลายคุณลูกค้าขางานผ้าไทยกัดลายสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าใส่ได้เลยนะซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกคุณลูกค้าขาใส่ได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะสองหลาห้า ร้อยเก้าสิบ บาท รวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าบอกว่าจะนำไปตัดชุดเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดไทย หรือว่าจะไปตัดเป็นชุดเดรสแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าใช้สี่หลาค่ะ ใช้ผ้าสี่หลานะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าให้ทางร้านของเราตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ถ้าเป็นมินิเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้คุณลูกค้าขาใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียว แต่ความยาวชุดนะจะได้อยู่ที่ สามสิบห้า นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะ ได้เหมือนเดิมเลยคุณลูกค้าขาแต่เนื้อผ้าแบบนุ่มมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหน จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะ สวยถูกใจแน่นอนเนื้อผ้านุ่มๆเด้งๆแบบนี้คุณลูกค้าขาผ้ากัดลายจะมีลายแค่หน้าเดียว ผ้ากัดลายจะมีลายแค่หน้าเดียว คุณลูกค้าคะตัดได้เลยสวมใส่ใช้งานได้จริงด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจก็ให้ทางร้านตัดให้ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะให้ตัดเป็นชุดเดรสไหมแต่เป็นชุดเดรสเราวางผ้านะคะ เราเลือกรูปแบบการวางลายผ้าได้เลย ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบแบบว่าให้มีลายนะคะ อยู่ตรงกลางๆตรงนี้ยังไงสวยเนาะสวยดีนะคะ คุณลูกค้านะ นี่เลยแบบนี้ค่ะ หรือว่านะคะจะจะใช้เป็นเทคนิคการต่อผ้า หรือว่าจะใช้เป็นเทคนิคการต่อผ้าแบบนี้นะคะ ชนกันแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ด้านซ้าย อันนี้ด้านขวาใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นด้านซ้ายนะคะ เราสามารถวางผ้าได้หลากหลายรูปแบบ เราสามารถวางผ้าได้หลากหลายรูปแบบอยู่ที่คุณลูกค้าชอบแบบไหน คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยสวยๆวันนี้ ในรูปแบบของงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายกัดลายสวยๆวันนี้มีสีฟ้าเพิ่มเติมมาให้พี่ๆได้ชมได้ช็อปกันด้วยนะคะ ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยเนื้อผ้านุ่มผิวสุดๆเลยค่ะ เนื้อผ้านุ่มผิวทิ้งตัวค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนเป็นงานผ้าไทยทอเครื่องผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ลวดลายตรงนี้นะคะ เกิดจากการกัดลายสวยๆคุณลูกค้าค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บได้เลย ถ้าคุณลูกค้าได้สัมผัสเนื้อผ้าคุณลูกค้าชอบแน่นอนเพราะว่านะคะ ที่นุ่มเลือกก็เพราะว่านี่เลยคุณลูกค้าค่ะอันดับแรก ข้อแรกที่นุ่มเลือกผ้ารุ่นนี้คือความนุ่มคุณลูกค้าขาคือความนุ่มสัมผัสนุ่มๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนะคะ อยากให้คุณลูกค้าได้นำไปตัด อยากให้คุณลูกค้าได้สวมได้ใส่ดูนะคะ แล้วคุณลูกค้าจะชอบ แล้วก็มีความชอบเลยแหละว่าจะชอบแบบผ้ารุ่นนี้อะไรแบบนี้เนาะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็จะมีสีอื่นๆตามเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะ ตอนนี้มีให้เลือกให้ช็อปก็จะเป็นสีส้มอิฐสวยๆคลาสสิกแบบนี้ รวมไปถึงสีฟ้าราชินี ชิ้นนี้คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหนึ่งผืนห้าร้อยเก้าสิบ บาทหนึ่งผืนห้าร้อยเก้าสิบ บาท ทางร้านนะคะ ก็มีถุงผ้า มีถุงผ้าสวยๆจากบิชช็อปแถมไปให้คุณพี่นะคะ ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วย ขอบพระคุณมากๆนะคะถุงถุงผ้าใบใหญ่ๆถุงผ้าใบใหญ่ๆถุงผ้าบิชช็อปสวยๆใบใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าค่ะ งานผ้าไทยงานถุงผ้าบิชช็อปใบใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรีทันทีเลยขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะถุงผ้าสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟรวมไปถึงนะคะ ผ้าไทยสวยๆแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจะรับสองหลาหรือว่าจะรับสี่หลาแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะเพราะว่าถ้าสี่หลาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะสองหลาห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าสั่งซื้อสี่หลาวันนี้จ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองหรือว่าจะให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ตัดเป็นชุดเดทตัดเป็นชุดไทยนะคะคุณลูกค้าสามารถส่งรูปเพิ่มเติมมาให้ทางร้านของเรานะคะดูได้เลยเดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีสินค้าอัปเดตตลอดนะคะพี่ๆจ๋าฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe รวมไปถึงนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันเนาะมีผลิตภัณฑ์สินค้ามากมายหลากหลายรายการให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมด้วยฝากด้วยนะคะกับงานผ้าไทยนะคะผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายกัดลายสวยๆนะคะนอกจากจะตัดชุดแล้วใช่ไหมเราก็ยังมีผ้าจัดจำหน่ายด้วยคุณลูกค้าขามาสั่งซื้อผ้าที่ร้านของเราก่อนได้เลยคุณลูกค้าขาขอดูขอชมรูปเพิ่มเติมสแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะขายให้ค่ะคุณลูกค้าขามีผ้ามีผ้าให้คุณลูกค้านำไปตัดเองด้วยเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านชอบชอบงานดีไซน์ชอบงานออกแบบใช่ไหมชอบงานดีไซน์ชอบงานออกแบบชอบแบบออกเองออกแบบเองอะไรเงี้ยคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยเพราะว่าของเรานะคะผ้าที่เรานำมาจัดจำหน่ายคือเราต้องลอง test ก่อนคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะอัดผ้ากาวนะรวมไปถึงนะคะนำไปซักนำไปรีดคุณลูกค้าขาว่าทำออกมาแล้วเป็นแบบไหนเราจะได้แนะนำให้กับคุณลูกค้าถูกโอเคนะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามไม่ว่าคุณลูกค้าจะเป็นช่างหรือว่าคุณลูกค้านะคะเป็นเอ่อเป็นลูกเป็นลูกค้านะคะแล้วมีช่างใช่ไหมมีช่างประจำอยู่แล้วมีช่างส่วนตัวอยู่แล้วเงี้ยคุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปผ้าจากร้านของเรานำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าจ๋าศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยจ้า